หวัดดีวัยรุ่นเมกาหวัดดีวัยรุ่นดูไบหวัดดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชอบเล่นเกมโดเรมอนด้วยนะฮะทุกคนบอยส์วันนี้พีซก็อยู่กันในเกม Doraemon Season of Story นะครับทุกคนก็เป็นเกมบนฝั่ง PC ฝั่งคอนโซลนะครับหรือว่าฝั่ง Nintendo Switch นะฮะเข้าประเด็นกันเลยนะครับวันนี้พีซจะมาสอนทุกคนนะครับ ทำเบ็ดตกปลานะครับหรือว่าอัปเกรดเบ็ดตกปลานะฮะของท่านให้โหดยิ่งขึ้น <laughs> ขั้นแรกนะครับท่านผู้ชมต้องมีเจ้าเบ็ดตกปลาก่อนนะครับก็ไปรับ quest ตรงนี้นะครับก็คือ quest แหลมซัดซาดนะครับด้านล่างขวามือน่าจะเห็นอีเจนะครับผิวสีแทนอยู่นะก็ไปคุยแล้วก็รับเบ็ดตกปลามานะท่านผู้ชมเมื่อได้เบ็ดตกปลามาแล้วนะครับก็จะเป็นรูปหน้าต่างแบบนี้นะครับนี่คือเบ็ดตกปลานะครับมันจะชื่อว่าเบ็ดตกปลาโซมๆนะ <laughs> ทำไมมันชื่อแห้งขนาดนี้เลยเนี่ยพี่ก็ไม่อยากจะโม้หรอกนะครับคนดูก็หลังจากที่ได้เจ้าเบ็ดตกปลานี้นะครับท่านผู้ชมก็ให้เราทำการเดินมานะครับทางนี้เลยนะฮะไปที่หมู่บ้านนะครับท่านผู้ชมไปที่เมืองซีเซนตะวันตกก่อนนะฮะ เดินมาฟึบแล้วก็ออกล่างนะครับด้านล่างนะฮะเดินมาอีกนิดนึง อะชึบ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 เดินมาเรื่อยๆในแฮ เดินมาอีกนิดนึงนะครับอะจุกรุบอยนะฮะก็ เดินลงมานะครับ จากนั้นนะครับจะเจอกับตรงนี้นะครับร้านตีเหล็กกิ้งก่องเก้งนะฮะ <laughs> ชื่อแม่งยังกาวว่าเฮ้ยก็กดสำรวจไปดูก่อนนะครับกด A ตรงป้ายตรงนี้ครับกดสำรวจว่าร้านมันเปิดกี่โมงนะครับร้านก็จะเปิดทำการวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับก็เวลา 10 โมงถึง 12 นาฬิกานะครับโอเคเราก็จะรอนิดนึงนะฮะวันเสาร์ก็เปิดบ่าย 2ใช่ไหมท่านผู้ชมโอเค วันเสาร์เปิดบ่าย 2นะบ่าย 2เป็นต้นไปเราก็จะไปนอนพักสักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อที่จะรอเวลานิดนึงนะฮะ โอเคกดนอนกลางวันรอบ่าย 2โอเคเรียบร้อย นอนรอ ตื่นมาแล้วกลับไปร้านตีเหล็กฮะ บ่าย 2นะวันเสาร์เพราะว่ามันเปิดวันเสาร์ต้องดูเวลาด้วยนะครับ โอเคเข้าไปในร้านเลยเห็นไหมจะเห็นตะลุงตีเหล็กตรงนี้ตัวใหญ่ตรงนี้ตีเหล็กอยู่นะแล้วกดเพื่อคุยงานนะครับกดคุยงานเลยฟึบแล้วกดใช่นะฮะจะขึ้นมานะครับคำว่าอัปเกรดอุปกรณ์กับซื้อแร่นะครับแล้วก็ผมจะอัปเกรดอุปกรณ์นะครับก็กดอัปเกรดอุปกรณ์ไปแล้วก็ดูว่าเราขาดอะไรบ้างนะฮะตอนนี้เราก็ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ผมจะอัปเกรดเบ็ดตกปลาใช่ไหมท่านผู้ชมมันก็จะใช้อะไรบ้างนะครับมันก็จะบอกไว้ก็คือใช้คันเบ็ด1อันนะครับใช้หิน30อันนะครับแล้วก็ใช้ทองแดงนะครับอีก30อันนะฮะแล้วก็เงินอีก 1,600 นะครับท่านผู้ชมก็ผมกดดูวัตถุดิบก่อนนะ โอเคผมจะซื้อแร่นะครับซื้อแร่ตามที่เราขาดไปนะครับท่านผู้ชมผมขาดไป3อันใช่ไหมผมก็จะซื้อมา3อันเพราะว่าปกติผมมีอยู่แล้วนะครับ3อันโอเคซื้อทองแดงแร่ทองแดงซื้อมาแล้วเรียบร้อยปึ๊บแล้วก็กดอัปเกรดอุปกรณ์เลื่อนลงมานะครับ เห็นไหมนี่เบ็ดตกปลาทองแดงนะครับแล้วก็ทำการกดอัปเกรดนะครับกดไปเลยนะฮะอัปเกรดไปแล้วก็เลือกนะครับวัตถุดิบที่ใช้โอเคเรามีพอแล้ว โอเค let's good boy เย่เสร็จเรียบร้อยโอ้โหเราได้อัปเกรดเป็นเบ็ดตกปลาทองแดงนะ <laughs> จากเบ็ดตกปลาโซมๆนะครับเราก็ได้อัปเกรดมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเห็นไหมจะขึ้นมาใหม่แล้วเป็นเบ็ดตกปลาทองแดงนะครับด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราจะไปลอง test ดูนะครับ test โดยไม่ใช้เหยื่อนะครับเราก็ไปที่แหลมซัดซาดนะครับท่านผู้ชม ไปที่แหลมซัดซาดนะดูแผนที่ก็ได้นะครับท่านผู้ชม ถ้าใครไม่มีแร่นะครับก็สามารถที่จะไปขุดได้นะครับเห็นไหมจะเห็นทางเข้าเหมืองแร่นะครับก็ทำ quest ผ่านไอ้ตะลุงแบบเมื่อกี้นี่แหละนะครับไปที่ร้านตะลุงเลยแล้วก็ไปเอา เขาเรียกอะไรนะแฉลงไม่ใช่แฉลงเขาเรียก อีเตอร์ไอตัวขุดอ่ะ นั่นแหละตัวขุดแร่นั่นแหละท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะมาลองขุดไม่ใช่ลองขุดดิมาลองตกปลา what the fuck โอเคลองตกปลาเลยละกัน ไอ้ มาดูนะครับว่าเจ้าเบ็ดตกปลาตัวนี้มันเทพขึ้นจริงๆหรือเปล่านะครับหลังจากที่เราอัปเกรดมันมาแล้วนะโอเคซัดก่อนเลย มาแดกแล้วปลาตัวหนึ่งอ่ะจุ๊บกรูบอยมา ตัวเล็กว่ะผมว่ารอบนี้ โอ้เฮ้ยปลาซาดีนโอ้โห16 เซน16กว้าง3รอน้องรอพี่อยู่ที่แก่ง เฮ้ยบอยมาแล้วมาแล้ว ตัวนี้ตัวใหญ่แน่นอน เฮ้ยบอย อ้าว65 เซนว่ะ ยาว65นะครับเฮ้ยบอย พีซก็ไม่อยากจะโม้หรอกครับพีซคือ No.1 เรื่องการตกปลาอยู่แล้วนะครับคนดู เฮ้ยบอย ดึง เยโดปลาซาดี <laughs> กูย้ายมุมตกปลาแป๊บหนึ่ง What the hell is that man มาตกที่ ตื้นๆหน่อย เฮ้ยบอย พี่ก็เล่นผ่านเจ้าจอย Xbox นะครับท่านผู้ชมเป็น Xbox Gen 3 หรือเปล่าวะเออนั่นแหละ <laughs> ผมซื้อมานะครับราคาประมาณ 2,000 นะครับก็เป็นตัว wireless นะฮะก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับเกี่ยวกับเกมพวกเกมสบายๆนะครับเกมที่ต้องใช้จอยนะครับเกมซึ่งเจ้าตัว Xbox เนี่ยมันค่อนข้างที่จะรองรับเกือบทุกเกมบน Windows นะฮะก็คือเสียบไปแล้วก็ไม่ต้องตั้งค่าหาเหวตะแมงเน่าบอยเลย <laughs> อะไรเลยนะท่านผู้ชมก็เสียบเข้าไปปุ๊บก็เล่นได้เลยนะฮะท่านผู้ชมก็เกมนี้ก็เสียบเข้าไปก็เล่นได้เลยนะครับไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะโอเคก็ซื้อมาก็คือว่าคุ้ม แต่กูเนี่ยอัปเกรดเบ็ดตกปลามาแล้วก็ตกได้ดีขึ้นนิดหน่อยนะครับก็ต้องอาจจะต้องใช้เหยื่อนะครับก็คือใช้เจ้าตัวเหยื่อให้มากยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชมเฮียบอยโอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวิธีการอัปเกรดเบ็ดตกปลานะครับในเกม Doraemon Season of Story Boy นะฮะ <laughs> Season of Story เฉยๆนะครับไม่มีคำว่า Boy นะครับก็สามารถซื้อได้ผ่านทาง Steam นะครับก็คือบน PC นะครับบนคอนโซล PS4 Xbox แล้วก็เจ้าตัว Nintendo Switch นะครับก็ไปสามารถซื้อมาเล่นได้เป็นเกมเล่นง่ายๆชิลๆก็สามารถไปทดสอบได้นะครับไปลองโหลดลองเล่นมาดูกันได้นะฮะ <laughs> ก็เหมาะจริงๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเกมชิวๆนะเล่นเกมชิวๆก็ไปซื้อกันได้ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับผมไม่ได้สปอนเซอร์นะท่านผู้ชมเพราะ <laughs> ถ้าโดเรมอนดูอยู่ <laughs> ก็ฝากไปด้วยละกันนะก็ฝากไปด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ BIGCOKE Channel ให้เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับตอนนี้ก็มี donate ผ่าน True Money Wallet นะครับเบอร์ก็อยู่ด้านล่าง description นี้เลยนะฮะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะไปกด Donate ผ่าน True Money Wallet ได้นะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะฮะสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำฟาร์มนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเกมนี้สำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเฮียบอยสวัสดีรุ่นอเมริกานะ